สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็คลิปนี้นะ ก็จะเป็นเกมแรกที่ผมนำมาลงใน channel นี้นะครับ คือถ้าชอบยังไงก็ฝากกด ติดตาม แล้วก็กดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ เนื้อหาภายในเกมจะเป็นยังไงนั้นเราไปดูนะครับ ชื่อเกมก็คือ Dear Mariko ถึง มาริโกะที่รักนะครับ ชื่อไทย วันคริสต์มาสเมื่อ2 ปีก่อน เป็นวันที่ฉันได้พบกับดาเรียน ฉันพบกับเขาโดยบังเอิญในตอนที่หิมะตกลงมา เขาช่างเป็นคนที่สุภาพเหลือเกิน เขาเป็นผู้ชายหวานๆใจดีและสุภาพอ่อนน้อมมาก ทุกๆคนต่างก็รักเขา แต่ฉันเป็นคนที่รักเขามากที่สุด และเขาเองก็รักฉันมากเช่นกัน เราสบตากันที่สวนสาธารณะฝั่งตรงข้ามกัน ฉันรู้สึกดีใจมากที่รู้ว่าใจของพวกเราตรงกัน มาริโกะ เขาเรียกฉันด้วยเสียงนุ่มๆ มันช่างอบอุ่นเหลือเกิน แต่จู่ๆเขาก็เริ่มตีตัวออกห่างจากฉัน เป็นอะไรไปนะ ดาเลียน บางครั้งเขาก็พยายามหลบสายตาฉัน ฉันรู้ดีว่าเขายังคงเป็นห่วงฉันอยู่ แต่คงมีบางอย่างที่ทำให้เขาไม่สบายใจ ใบหน้าที่ดูไม่สบายใจของเขาทำให้ฉันรู้สึกเจ็บปวด ฉันรักเธอนะ มาริโกะ เขามักจะพูดแบบนี้เสมอ แต่น้ำเสียงของเขามันฟังดูเจ็บปวดเหลือเกิน ถ้ามีทางใดที่ช่วยเยียวยาความเจ็บปวดของเขาได้ ฉันก็จะช่วยเขาอย่างสุดกำลัง ฉันเป็นแฟนที่แย่มาก ที่ไม่สามารถรับรู้ถึงปัญหาของเขาได้ แต่ฉันต้องรู้ให้ได้ ยังไงก็ต้องรู้ให้ได้ ครับ ดาเลียน กลับมาถึงบ้าน ต้นไม้ที่ปลูกในกระถาง ดาเลียนซื้อมันมาในช่วงเทศกาลฤดูร้อน มันลดราคาในช่วงนั้นพอดี เอาเข้าจริงแล้วทั้งคู่ก็ไม่ค่อยชอบ พวกต้นไม้อะไรสักเท่าไหร่ หนังสือที่มีหน้าปกเขียนว่าคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ดูเหมือนจะเป็นของดาเลียน อ๋อ save นะครับ ไป save ไป ตู้เก็บเครื่องครัว มีทั้งจานชุดถ้วยชามชุด ช้อนส้อม แล้วก็มีทำครัวอยู่ 2-3 เล่ม ชั้นวางที่เต็มไปด้วยหนังสือ ดาเลียนเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือจริงๆ อ่านหนังสือหรือไม่อ่านครับ มิกะ อะพอพโทซิส มิกะอะพอพโทซิส ชั้นวางที่เต็มไปด้วยหนังสือ ดาเลียนเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือ อ่านหนังสือไม่อ่าน ซัวเอะถึงเธอผู้ฆ่าฉันซัวเอะ to you who kill me เฮ้ยหนังสือหลายเล่มจริงๆครับ รีเจ้าชายแห่งดินแดนไนจีเรีย รีเจ้าชาย Prince of Nigeria โอเค ดอกบัวผุดสีแดงฉาด คริมสัน ลาเฟเซีย หมดยัง อ๋อ เหมือนจะหมดแล้วครับ แจกันดอกไม้ ทั้งฉันและดาเลียนต่างก็ไม่ค่อยชอบดอกไม้นี้เท่าไหร่นะ ต้นไม้ดอกไม้ก็ไม่ชอบหรอก ประตูล็อก แปลกจัง ทำไมฉันถึงไม่มีกุญแจนะ ดอกสำรองต้องอยู่แถวนี้แน่ๆ อยู่ไหนเอ่ย ก็ไม่มีครับ ในจานอ่ะ ก็ไม่มี ฉันวางหนังสือ ก็ไม่มี กระถางต้นไม้ ดาเลียนซื้อมันมาในช่วงเทศกาลฤดูร้อน มันลดราคาในช่วงนั้นพอดี เอาเข้าจริงแล้วทั้งคู่ก็ไม่ค่อยชอบต้นไม้อะไรสักเท่าไหร่ ก็เหมือนเดิมครับ เนี่ยคนหาก็กุญแจห้องนอนสำรองได้แล้วครับ ภาพวาดรูปดอกไม้ ฉันไม่ค่อยชอบรูปนี้เท่าไหร่ ดาเลียนเองก็คิดว่ามันน่าเกลียดเหมือนกัน เตียงของมาริโกะกลิ่นเหม็นชะมัดเลย <laughs> เตียงตัวเองเหม็นด้วย เตียงของดาเลียน มันยังอุ่นๆอยู่เลย สงสัยจังว่าวันนี้ดาเลียนกลับมาเมื่อไหร่กันนะ แสดงว่ากลับมาน่าจะไม่นานครับ กลับมานอน ตู้เก็บของขนาดใหญ่ มันโล่งแล้วก็เหม็นอับนิดหน่อย มีจดหมายครับ ประตูห้อง ยังไม่อยากเข้าห้องน้ำตอนนี้ อ่านจดหมายกันดีกว่าครับ ถึงมาริโกะที่รัก เป็นข้อความที่ถูกจ่าหน้าซองไว้ นี่มันลายมือของดาเลียนนี่ ทำไมถึงได้ทิ้งจดหมายฉบับนี้ไว้นะ อ่านมันหรือไม่อ่านสิครับ ถึงมาริโกะที่รัก ผมทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว มาริโกะคุณรู้ไหมว่าผมรักคุณมากและมันจะเป็นเช่นนั้นตลอดไป ผมได้สาบานต่อฟากฟ้าคุณจะเป็นรักเดียวของผม และผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจ แต่ผมทำตามที่พูดไว้ไม่ได้อีกแล้วผมขอโทษนะมาริโกะ ผมอาจจะเป็นแฟนที่ไม่ได้เรื่องแต่ถึงอย่างนั้นผมก็อยากปกป้องคุณ ถึงแม้ว่าต้องแลกด้วยชีวิตของผมก็ตาม นั่นเป็นเหตุผล ที่ผมต้องทิ้งคุณไป คุณอาจสงสัยว่าทำไมผมถึงทำตัวดูไม่สบายใจหรือเหมือนกลัวอะไรบางอย่าง นั่นเป็นเพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งติดตามผมมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเธอถึงต้องตามผม แต่ผมกลัวว่าถ้าผมยังอยู่ใกล้ๆคุณคุณก็อาจเป็นอันตรายได้ คุณต้องเข้าใจผมนะมาริโกะผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่คนธรรมดา เธอบ้าไปแล้วเธอเป็นปีศาจร้าย ผมกลัวว่าเธอคนนั้นจะมาทำร้ายคุณผมปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้ผมยอมตายดีกว่าที่เห็นคุณต้องบาดเจ็บ โอ้เป็นแฟนที่ดีเลยฮะ ผมขอโทษที่ไม่สามารถบอกเรื่องนี้ต่อหน้าคุณได้ แต่เพราะผมรู้ว่ามันทำให้คุณเสียใจ และรู้ว่าคุณกลับถึงบ้านเร็วๆนี้หัวใจผมคงแหลกสลายถ้าเห็นคุณร้องไห้ แต่อย่าเป็นห่วงไปเลยนะ ผมสัญญานะมาริโกะถ้าทุกอย่างผ่านพ้นไปแล้วผมจะกลับมาหาคุณอีกครั้งผมสัญญา ผมรักคุณนะมาริโกะรักมากที่สุด ผมจะรักคุณไปจนวันตายโอ้โห ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันมาตลอดนะ ด้วยรักจากดาเลียน ฉันไม่อยากเชื่อเลย อย่างนี้เองสินะ นี่คือความรู้สึกจริงๆของเธอสินะ ดาเลียน เจ้าคนโง่บ้ากัน อันนี้ผมเติมเอง <laughs> มีจะ ฉันไม่อยากอ่านมันอีกแล้วโอเคคงจะเจ็บมากสินะครับ ฮะ เขาคงไม่กลับมาหาฉันแล้วสินะโอ้โห คำพูดเปลี่ยนครับ ดาเลียนเธอไม่เคยชอบรูปภาพนี้เลยใช่ไหม โอ้คำพูดเปลี่ยนไปหมดครับ มันโล่งมากไม่เห็นเสื้อผ้าของดาเลียนเลยสักตัว อ้าวแต่ห้องน้ำก็ยังไม่อยากเข้าอยู่ดีครับ อยากจะเอามันไปทิ้งจริงๆโอ้โห คือตอนเนี้ยแตกหมดแล้วครับหัวใจแตกสลายหมดแล้วคือคนรัก ทิ้งไปแล้วอ่ะ เขาไม่ได้เอาหนังสือติดตัวไปเลยสินะ เอาเหมือนเดิมครับ ฮะหนังสือเล่มใหม่ริบบิ้นสีเขียว Ribbon of Green เฮ้ยหนังสือเล่มใหม่อีกแล้ว บทเพลงกัปปนาทของไร เมสเคร2เดี๋ยว พ่อหนุ่มพันล้านปะทะยันเดเระสาวสุดเกรียน แคท vs ยันเดเระหนังสือเล่มใหม่หมดเลย อ่ะกลับมาหนังสือเล่มเก่าครับ เดี๋ยวน่าจะหมดแล้ว นี่ก็เหมือนเดิม นะครับ ดาเรียนโอ้โหเพอถึงเลย อ่ะ เอ้า เสียงใครเดิน เสียงเคาะประตู มีบางคนอยากเข้ามาข้างในงั้นเหรอ แต่ฟังจากเสียงแล้วไม่น่าใช่ดาเลียน ใครอะหรือว่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้น ต้องรีบซ่อนตัวแล้ว อุ้ยแย่แล้วฮะเฮ้ยซ่อนในตู้นี้ได้ไหม ซ่อนในนี้ ห้องน้ำครับ ใช่เรายังไม่เคยเข้าไปในห้องน้ำเลย อย่างน้อยก็ล็อกประตูได้นะ โอ้โหถือมีดด้วยฮะ อย่านะ เดี๋ยว ดาเรียนจ๋าอยู่ไหนเอ่ย <laughs> ใครอ่ะ <laughs> ไม่นะอย่าเข้ามาในนี้ อ่ะแย่แล้วลืมซ่อนจดหมายของดาเลียน อย่านะ อย่า อย่า อย่านะ อ๋อหยิบจดหมายไปอ่าน ร้องไห้ทำไมอ่ะ ไม่นะไม่ เป็นไรอ่ะ ฉันจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแกจะฆ่าแกฉันจะฆ่าแก อย่าเข้ามาในนี้นะอย่านะ มีใครบางคนอยู่ในห้องน้ำโอ้ชิบหายแล้ว ดาเลียนใช่เธอหรือเปล่า ในที่สุดก็เจอแกจนได้ โอ้โห เอาผมตายเหรอ แบดเอ็น ผมว่าเราต้องเอาจดหมายไปซ่อนก่อน เบสิต ใช่ใช่ ไปครับ จดหมายไปซ่อนลูก โอ้ เอามันเก็บจดหมายไม่ได้ ไป ได้โปรดเถิดอย่าเข้ามาในนี้เลยนะ คือเราซ่อนในห้องน้ำเราไม่รอดฮะ ลองซ่อนตรงตู้ดู ไปครับ ครั้งนี้เราจะรอดไหมอ่ะ ไม่นะอย่าเข้ามาในนี้เอา ใช่ คือ มันหยิบจดหมายไม่ได้อะครับแล้วผมก็ไปซ่อนในห้องน้ำก็ ตาย อันนี้ผมลองซ่อนในตู้ดูไม่รู้ว่าจะรอดไหม โอเคหยิบจดหมายอ่านจดหมายเหมือนเดิม เดินตรงไปเออตรงไปอย่างนั้นแหละ มีใครอยู่ในตู้นะ ตู้ก็ไม่รอด ในที่สุดก็เจอแกจนได้ อ้าว แล้วผมต้องซ่อนตรงไหนอะ หรือว่าต้องไปซ่อนแล้วรอหมดเวลา ผมว่าน่าจะใช่ ต้องลอง ใช่ครับ ใช่ผมรอให้หมดเวลาแล้วผมอยู่ตรงนี้ อ้าว ไม่ซ่อนก็ตายเหรอ งั้นแล้วผม จะกดออกไปดีไหมนะ เนี่ยถ้าผมเปิดประตูไปข้างนอกอะ ว่าแล้วเชียว ฉันควรที่ตัดใจเรื่องของดาเลียนได้แล้ว ตั้งแต่ที่ฉันพบเขาฉันก็รู้อยู่แล้วว่าความรักของเราคงอยู่ได้ไม่นาน จบอย่างนี้หรอ ฉันรู้ว่าพวกเราไปด้วยกันไม่ได้ เพราะผู้หญิงคนนั้นเพราะเธอคนนั้น และสุดท้าย ก็ไม่มีอะไรที่ฉันทำได้เลย ลาก่อนดาเลียน ได้เวลาที่ฉันควรจะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าได้แล้ว เดี๋ยวนะ normal ending พอ มันต้องทำยังไงอะมันถึงจะ ได้ หรือว่าเราต้องหาอะไรมาป้องกันตัว บอกว่าคือมันต้องไม่ใช่มีแค่ normal กับ bad end แน่ หรือว่าเราต้องเอาปากกามาแบบ จิ้มแบบจอห์นวิก ไม่ผมว่าต้องมีอะไร จิ้มนี่ไง มีดสิ โอ้ โหเราจะเอาจานกับช้อนส้อมไปทำไมเราไม่ใช่จอห์นวิก เราต้องเข้าไปซ่อนในห้องน้ำอะที่มืด พอแบบเขาเปิดประตูมาเราได้เอามีดแทง อันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมนะฮะ แหม มาหาดาเลียนเหรอ ไม่นะอย่าเข้ามาในนี้ แย่แล้วดูซ่อนจดหมายของดาเลียน เพลงก็บิ้วเกิน สะอื้น เฮ้ย จะรอดไหมเนี่ย จะรอดไหมครับอะ จะรอดไหม มีใครเป็นคนอยู่ในห้อง ดาเรียนใช่เธอหรือเปล่า อ่ะเหมือนจะเป็นฉากจบใหม่นะ โอ้โห สองมีด ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอทำแบบนี้ต่อไปแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอทำร้ายฉันอีกต่อไปแล้ว ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพราะเธอ ดาเรียน ฮะ ผมรักคุณนะมาริโกะและจะรักคุณไปจนวันตาย ดาเรียนเขาเป็นห่วงมาก แต่ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ แก การมีตัวตนอยู่ของแก ผู้หญิงคนนั้นเป็นคนวิกลจริตเธอมันปีศาจร้าย ผมกลัวว่าถ้าผมไม่ทำแบบนี้เธอคนนั้นจะมาทำร้ายคุณด้วย มันเป็นเพราะเธอที่ทำให้ดาเลียนจากไป ทำไมเธอถึงแยกพวกเราออกจากกัน แต่ไม่เป็นไรทุกอย่างมันจบแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอเข้ามายุ่งกับเราสองคนอีก ผมสัญญานะมาริโกะ ผมสัญญาว่าผมจะกลับมาหาคุณ มันจบแล้ว รู้อะไรไหม ฉันไม่คิดว่าเขาจะทำตามสัญญาที่เขาให้ไว้แล้วล่ะ อ๋อ ฉันหมายถึงเขาอยากทำก็คงทำไม่ได้อีกแล้ว ดังนั้น เอ๊ะ ผมว่ามันแปลกๆอ่ะ มันต้องมีอะไรแน่ๆ ฮะ เดี๋ยว ราตรีสวัสดิ์นะ มาริโกะ ว่าเดี๋ยวนะ คือ คนนี้ไม่ใช่มาริโกะ แล้วผู้หญิงที่ เข้าประตูมา เป็นก็คือมาริโกะ อ๋อ ถึงว่า ทำไม โอเคครับ และยินดีต้อนรับกลับบ้านนะ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว อ่ะ ช่วยฉันด้วยดาเรียน อ๋อ หุย ในเรื่องเกมเป็นอย่างนี้เหรอ เอาครับก็ เท่าที่ผมสรุปได้นะ ก็คือผู้หญิงคนนี้ เป็นคนที่ ตาม stalker ดาเลียน แล้วผู้หญิงคนนี้ ตามเข้ามาในคือเดินเข้ามาในบ้านก่อน แล้วในตัวเกมอ่ะเหมือนให้เราเห็นว่าถ้าที่ผมสังเกตดูนะ คือตัวละครที่เราเล่นน่ะ จะไม่มีชื่อบอก เลยเกมมันเลยทำให้เราคิดว่าผู้หญิงคนนี้คือมาริโกะ แต่ว่าไม่ใช่ครับมาริโกะจริงๆก็คือผู้หญิงที่ถือมีดมา จะไล่ฆ่าเรา ต่างหาก แล้วพอผู้หญิงที่ถือมีดไล่ฆ่าเนี่ย คืออ่านจดหมายเนี่ย ก็คือคนที่เป็นผู้หญิงที่ชื่อมาริโกะนั่นแหละ อ่านจดหมายแล้วคิดว่า เออ ฉันน่ะจะ ฆ่าแกก็คือฆ่าผู้หญิงคนเนี้ย แล้วที่ผู้หญิงคนนี้บอกว่า สบตากัน ในตอนข้ามถนนเนี่ย ผมว่า คือมันหมายถึงเป็นการที่ผู้หญิงคนเนี้ยไปหลงรัก เจ้าดาเลียนอยู่แล้ว แต่ดาเลียนอ่ะ เหมือนจะไม่มีใจให้ คือเหมือนคิดเองอ่ะ ว่าดาเลียนรักตัวเองแล้วจากนั้นก็ เหมือนจะไม่สมหวัง <laughs> เลยเหมือนยังไงเดียคล้ายๆถ้าคล้ายๆในพวกอนิเมะอะไรก็น่าจะเป็นพวกยันเดเระอ่ะ น่าจะอย่างนั้นนะครับ อันนี้คือเท่าที่ผมสรุปได้นะ แต่เอาจริงนะเนื้อเรื่องหักมุมมาก จริงๆ คือถ้าผมไม่ได้ True Ending นี่คือผมไม่รู้เลยอ่ะ ก็ ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ดูคลิปนี้ ก็ผมไม่รู้ ว่าจะเป็นยังไงอะแต่ว่าผมจะพยายาม หาเกมมาลงที่ Channel นี้เยอะๆนะครับ ก็ ขอฝาก ด้วยนะครับว่าเกมต่อไปจะเป็นเกมอะไร สำหรับวันนี้ก็ลาก่อนครับ บ๊ายบาย